Wise, เคยขอบคุณกันแล้วขอโทษก็เคยแล้วแล้วมันเหลืออะไรครัเหมือนจะเข้าเพลงกันละครั้งหนึ่งเลยตอนนี้ก็ เอาเป็นเรื่องในอนาตนนคตแล้วกันนบผมแล้วอาจจะเคยพูดไปแล้วเรื่องในอนาคตว่าเดี๋ยวเราทั้งสองคนก็มีงานคู่ต่อกันด้วยแหละแล้วก็จะมีงานเดี่ยวของแต่ละคนด้วยก็อยากอยากจะบอกว่าถ้าถ้าถึงตอนนั้นเร,เรียกว,ว่าเราต้องไปทํำงานของตัวเองแล้วพี่ไม่ได้อยู่ด้วยก็อยากจะให้ดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็ไม่ไม่ไม ไม่รู้ว่าจะมีคนที่ดูแลเราแบบนี้หรือเปล่าแต่ก็อยากให้สู้ๆจบแล้วและครับของผมหรอก็คงคล้ายๆกันเพราะว่าอย่างที่พี่มิวบอกเหมือนกับว่า ในอนาคตอ่ะเราก็พี่มิวก็มีทางของพี่มิวผมก็มีทางของผมเหมือนกันเราอาจจะไม่ค่อยได้ร่วมงานกันมากเท่าไหร่หลังจากนี้ก็ขอให้พี่มิวประสบความสำเร็จและก็กำลังซึ้งวันนึงกำลังซึ้งขอให้พี่มิวมีความสุขกับทุกๆเรื่องที่พี่มิวตัดสินใจทำแล้วก็ ผมก็จะรอเฝ้ารอดูพี่มิวตลอดครับผมขอบคุณครับขอเตปรบมือด็ดเดี่กับบิวกราฟาสาเนุลีกับข้ามเนินครับ